นี่นะครับแบ็กดิฟสีใหม่นะครับของน้าต้อมชิคเก้นไฟนะเพิ่งส่งมาทดสอบนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเจอคอกเล็กๆเลยนะครับเพิ่งเจอคอกแรกนะครับแล้วก็กำลังจะตีนะครับเดี๋ยวจะลองลูกขึ้นเห็นลูกไหมฮะ ลูกขึ้นค้างแดงเลยนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับลูกขึ้นค้างแดงเลยนะครับไม่ลงเลยนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมสวิงก่อนกันพลาดนะครับเผื่อกินเลย มีโอกาสกินไม้เดียวอยู่นะ ลองใกล้ๆเลยนะครับ โอ้โหโดนเลยครับ สะกิดเลยนะครับเดี๋ยวดูฟองนะครับ ท่วมแน่นอน ถ้าเห็นจากปลายขั้นผมนะดูฟองท่วมเลยครับ ตึกเลยนะครับ แบ็กดิฟนะครับทำงานนะครับน้าต้อมชิคเก้นไฟนะครับ ลูกเล็กเป็นฝอยๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับไม่ต้องตัดอ่ะ อันนี้ลมก็หลิวๆฮะหายากนิดนะครับลูกคอก วันนี้อยู่ภาคเหนือครับ อ่างเวียงมอกครับ ไม้เดียวจมนิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันว่ามันไปไหนนะครับ เดี๋ยวดูเหยื่อนะมีรอยไหม เหมือนจะไม่โดนนะครับแต่กระชากตึกเลยนะฮะ ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่ฮะขึ้นแล้วนะฮะ โอ้โหโอ้โหดูกระเด็นโอ้โหข้ามหัวตากล้องไปเลยครับ ดูฟองท่วมเลยนะฮะ ไม่เดือด อยู่ ไปครับ ครับ โอ้โหลูกครับ หนักด้วยครับตัวนี้ขอบอกเลย ข้างล่างมีอุปสรรคขึ้นโอ้ ครับ โอ้โหน้องกัดโอ้โหอยู่เลยครับอยู่แล้วครับ สองตัวเลย โอ้โหน่าจะเล็กๆโอ้โห ข้างล่างเป็นสลายต้องขูดหน่อยครับ โอ้โหตัวเมื่อกี้หมุนไม่มาเลยนะครับ ที่คู่มันนะครับ โอ้โห อ่า ต้อมชิคเก้นไฟครับ แบ็คดิฟนะครับ เจิมคันด้วยนะครับน้าต้อม เยี่ยมครับ อ้าว อายาตัวแรกนะครับ เดี๋ยวลูกยังขึ้นอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บสองครับตัวนี้ อนุญาตแป๊บนะฮะ วันนี้เจิมคันใหม่ด้วยนะครับ เอเวอร์กรีนเคเรโดนะฮะ วันนี้เจ็ดฟุตสิบยี่สิบนะครับ เซนสุดยอดครับ ดูโคนคันนะ เปรียบเทียบกับบุหรี่แล้วกัน ดูฮะ เล็กนิดเดียวครับ เซนลิฟนี่ไม่ต้องเสิร์ฟครับ นี่เดี๋ยวตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมจะปล่อยทั้งคู่นะถ้ากินอีกตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะตีแล้วตัวนี้จะวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะตีตัวนู้นนะครับ นี่ฮะ ดูแบ็กดิฟนะครับ เห็นนะฮะ โอ้โหยับเลย ถ้าดิ้นอย่างนี้ก็แย่สิครับ เดี๋ยวหาวิธีนิดนึงครับ ออกยากซะแล้ว หลุดละ ตัวแรกครับอัดไม่มาเลยนะครับ เดี๋ยวนะฮะสักครู่นะครับ เคดุมันชื่อรุ่นอะไรนะสา
อีกอลิส
อีกอลิสใช่ไหมครับ นี่ครับปลาตัวไม่ใหญ่ตัวเบ็ดเนี่ยฮะ สามารถเหยียดได้นะครับบางทีไม่ต้องตัวใหญ่นะฮะ แต่นี่ผมมีตัวเบ็ดมาเปลี่ยนนะแต่ขอดัดแป๊บนึงก่อนครับ จริงๆตัวเบ็ดที่เหยียดแล้วไม่ควร ไม่ควรดัดเพราะว่ามัน มันเหมือนมันอ่อนไปแล้วครับ แต่นี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนนะเดี๋ยวตีตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวปล่อยครับใจเย็นลูก อีกตัวนึงเข้าแล้วขึ้นแล้วนะครับ นี่ฮะแบ็กดิฟสีใหม่นะครับ แต่ยังไม่มีลูกกระตาเลยนะครับเพราะว่าลูกกระตานี่ตอนนี้เป็นเหยื่อ เหยื่อตัวอย่างนะครับเหยื่อสีทดสอบนะว่าได้ผลกับ แม่คอกปลาจิบดีไหมครับแต่ลูกคอกเนี่ยผมตีสองทำไมรู้เรื่องเลยครับ นะฮะ ปลาน่าจะอยู่ประมาณเกณฑ์ประมาณสามโลนะครับ นี่นะฮะแม่มันจิบอีกตัวเดี๋ยวตัวนี้ผมขออนุญาตวางตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวกันครับ แป๊บเดียวครับเดี๋ยวผมจัดให้ดูเลย ยาวๆไปเลยครับ มา เมื่อกี้ใหญ่จริงใช่ไหมเดี๋ยวอยากรู้ว่าไซส์เท่าไหร่เดี๋ยวจัดให้ดูครับ ตอนนี้ผมเซตเบรกหนักขึ้นนะครับ แล้วก็ โอ้เหนื่อยครับวิธีการตกเนี่ย ปลาที่หลุดแล้วนะผมจะไม่เข้าใกล้คอกนะครับ จะอยู่ห่างแล้วคราวนี้เราจะตีไกลขึ้นครับ เป็นสาเหตุที่ผมชอบใช้คันเบ็ดยาวๆ ตอนนี้พอแม่มันขึ้นจากลูกมันขึ้นค้างอยู่ตอนนี้กดแล้วครับขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ากัดอีกไหมครับ ยังนะฮะยังนะฮะ เจ็บแน่ครับตัวนี้แต่ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะกัดไหมครับ ผมจะยืดระยะการลากออกไปนะฮะนั่งเพื่อให้เหยื่อลงลึกนะครับ ดูแล้วน่าจะยากครับ เพราะตัวเมื่อกี้นี่วัดจังๆเลยครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ สักแป๊บนึงนะครับ กินครับกัดครับอย่างนี้กัดครับ เดี๋ยวรู้เรื่องครับอย่างนี้กัดครับเดี๋ยวดูเม็ดนะครับ อย่างนี้กัดอีกแล้วครับเห็นเม็ดขึ้นไหมฮะปุ๋ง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 ครับ อ่าเดี๋ยวดูกันครับเดี๋ยวดูกันครับ คือวิธีการตกของปลาที่เจ็บนะผมจะยืดออกไปประมาณสองเมตรนะครับแล้วนั่งเพื่อให้เหยื่อลงลึกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ลมมาอีกแล้วนะครับ แดงแล้วนะฮะ กัดอีกแล้วครับโอ้โหดูปลายคันกระทานเลยนะครับเดี๋ยวดูเม็ดอีกแล้วครับ แหมเดี๋ยวดูหาว่านพพรสองพันเจ็ดคุยนะฮะ เม็ดท่วมนะครับกินลึกครับ เดี๋ยวดูนะฮะ ไม่น่าจะรอดครับตัวนี้ ถ้ากัดอย่างนี้ถ้าลมไม่พัดหายซะก่อนนะครับ <coughs> เจอตัวแน่ ขึ้นเร็วลูกขึ้นเร็ว ลมจะมาแล้ว เอาแล้วสิครับ พอโดนไปสองตึกเก็บเงียบเลย อย่านะจ๊ะขอก่อนลมขออีกสองไม้ครับ หายเลยครับ ไปไหนแล้วขึ้นแล้ว ขอบคุณครับที่เงียบให้นะครับ ทีนี้ต้องตาย วิ่งแล้วครับ ลมมาพอดีเลยครับ ต้องเสี่ยงตีหน่อยละครับตัวนี้ ลมมาแล้วครับ เดี๋ยวคัดแป๊บนะครับผมยังไม่ปล่อยนะเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ เดี๋ยวจะลงห้องขังเหยื่อแป๊บนะครับ ครับเดี๋ยวดูแล้วน่าจะนานเกินครับเพราะว่าลมมันพัดนะครับลูกมันขึ้นนานและจมนานแล้วครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยแล้วฮะตัวที่ตกได้เมื่อกี้เดี๋ยวดูว่าเขายังแข็งแรงฮะ ลูกเขา <coughs> ครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อสัก สองนาทีนะครับขึ้นขึ้นบริเวณนี้นะครับ <coughs> ดูนะฮะเขายังแข็งแรงนะฮะ ปล่อยนะครับ นะ ไหวไหมครับดูนะฮะ ครับ โอเคนะครับ ไหวนะฮะ เพราะว่าปลาตัวนี้อัดขึ้นมาเร็วหน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตามดูตัวนี้ก็ ปล่อยกลับไปเลี้ยงลูกนะครับ แบ็คดิฟครับ นี่ฮะน้าต้อมครับ สีใหม่เลยครับ สองไม้กินตั้งแต่ไม้แรกครับไม้สองอยู่หลุดครับ แป๊บตามครับเรียบร้อย ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ฝากผลงานทาง YouTube ด้วยนะครับ กดติดตามใน YouTube แล้วฝากกดชอบกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ